มาอีกแล้วเหรอตอนนี้
ที่ได้สูบหอดขั้นถึง
โอ้ยแกนดีแทนเนี่ยโอ้ โอ้แกน
เจ้าก็เบิ่งค่าเจ้าแดงเหยียบสองเที่ยกันแน่นแล้ว
มันต้องสูบลมก่อนนะป่า
หนูไม่พอเหรอ
จ้า
แม่แดงจับมือให้หนูหน่อย
จับมือทำไมจ้า โอ้โห โอ้โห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 
ช่วยไม่ยิงก่อน
สวยกว่านี้ไม่มีอีก แล้ว มอย ต้องสาวรู้ตัวนะเคิน
นี่ค่ะรอหน่อย
อยากไหม
ท่านั่น
เอาอันนี้ลงไม่ได้อ่ะ
งัดแรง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 เลย แรงแรงเลย แรงแม่มีแค่ไหน
แป๊บนึงยังไม่ใส่
เฮ้ย
เดี๋ยว
นี่ถ้าว่าหนาหนาวมันไม่ยุ่ง
ไม่ได้ใส่บันไดเลย
นี่ก็ไม่เยอะมันไม่เยอะเอ้ยพลอยจ๋าพลอยเพชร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 คอนซิ้วคอนซิ้ว มาสิแตก ไม่เอาอย่างเงี้ยคอนอย่างงี้บ่เอาบ่เอาอย่ามาเล่นแนวจัง
ทำอะไรอ่ะ
ใส่บันไดฉีกไหม มือออกมือออกมันจะบาด มือออก
พี่น้องเพชรเป็นคนขับพี่พลอยเป็นคนนั่งซ้อนท้ายนะ ขับรถนะคะ โอเคไหม โอเค
อย่าไปทำ
คุณพัชราเครือวันส่งหัวใจให้ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาไว้ตรงนี้นะ เอาของไปแล้ว
สีชมพู มาแม่มามาแม่แม่ยายทำมา โอ้เป็นหนีบตาไงลูก
มันขามันดิบตาคือมันดิบมา เมื่อนี้มันดิบเมื่อแต่จะได้วิ่งมานุ่มๆหน่อย
อ๋อ
หาแต่มา
อ๋ออ๋อกำลัง
มันเจ็บมาก
อ๋ออ๋อกำลังอธิบาย หนูหนีบอย่างนั้นนะหนูหนีบอย่างนั้นไม่ได้ตะเล่เจ็บนะตะเล่เลือดออกแล้วต้องไปหาหมอนะ
ไม่มันมีแดงมาก
มันมีแหลมจริงๆนั่นแหละ
มันมีแหลมโอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
ระดับ
จี อีจี
แม่พยายามมากเลย
ไม่เล็บมันฉีกเล็บเนี่ย
เอาเข้าไป เข้าไป เข้าเลยค่ะ
สูบเข้าเลย
เราไม่มี
ไม่มีอะไรจ๊ะ อันนี้ได้อยู่อันนี้มีละอ่ะซุป โอ้โหไม่เข้า
อยากกินไหม
อยากกินอะไรนะ
เอาค่ะ หนูคุณ พยายามสิ คุณต้องมาทางนี้สิ เนี่ย
กินไหมแม่กินอะไร
ลูกขอโทษ
อยากกินพิซซ่า
ไปทำไมไปทำไม
เอ้าคนละเพลงอ่ะอยากไปโลตัส
ไปทำไมไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
อยากไป
อยากไป อยากไปจะไปกิน
โอ้โห
ไก่ นี่หรือบางกอก
โอ้โห
พิศบาลนอกตั้งหลายศอกหลายวา
มัน
คุณหมอ
บ่เข้า
ค่ะ
อย่ามาจับ
มัน
โอ้ยไฟดับก่อน
แขวมันสิหัก อันไหนว่าให้เรียนเรียนบ่
ใช่
คนนี่
ใช่
คิดได้จังไหนบ่ หนูนอนไม่ค่อย
โอ้ยหมุนจังหวะโดน
อย่ากวนตาเล่นะมันไม่เสร็จง่ายนะ
มันเลี้ยวซ้าย
มาสูบเร็ว
สูบแล้ว
สูบมา
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
สูบ สูบไอแม่เจ้าสูบไปเร็ว
นี่
ไม่เข้าวะ
ไม่เข้า
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะลูก แป๊บนึงนะคะ
เหนื่อยฟรีอีกแล้วนานเนาะ
ออกกำลังกายหน่อยนึง
อันนี้ก็จะบาดมือเนี่ย ให้บาดมือเลือดออกเลย
นี่บัตรเดียวไหมอ่ะ
เนี่ย ตลับเทปเนี่ย อันนี้ไม่บาดแต่ตลับเมตรเนี่ยบาดมือเลือดออกเลย
แม่อะ แม่
คืออะไรล่ะ
แม่พอแล้วแม่แม่พอแล้วแม่แม่กลัว
หนูโดนโคยจับ
บีบดู บีบดูสิ
โอ้
บีบดูสิ แม่บีบลูกโป่งดูสิ
เอาออกไหม ได้แล้วแน่นแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ละฟ้ามันเนี่ย
ทางหนึ่งเปรี้ยวซ้ายเปรี้ยวมันเปรี้ยว
นอนไม่ค่อยจะหลับ
ตาหลังลายแล้วใช่ใช่ใช่
กระไหลกระสับ นอนไหมเอา พอไหม
เอาเมื่อกี้แข็งอยู่แสดงว่าแม่ก็ว่าปิดฟ้า
ไม่พอ
เอามันมีไหมล่ะ
นี่ นี่เดฟ้ามัน
เอานั่นแหละนั่นแหละอันนี้
โอ้จะออกเบิดตัว
อันนี้แหละมันไม่มี
นี่เด
เปิดไปก่อน
โอ้ยจะไปสูบไม่อีกแล้ว
ขึ้นได้
เนี่ย เป็นได้ไหม
แม่
มันขี่ได้ไหม
แม่สูบแม่แม่แม่สูบ
ไหน
สองอย่างนะ
ตรงนี้มันหกเหลี่ยมหรือเป็นอะไรเป็นหกเหลี่ยม โอเค ไปเอาไปสูบลง
อืม
ใส่กระดิ่งก่อน
เอาไป
ไหน
เข้าเปล่าล่ะ
อืม
ไม่เข้าอ่ะ
เอา
ตาดูก่อน
แม่อยากกัดเชือก
จะกัดเสื้อ
ไม่กัดเชือกจริง
ไม่กัดเสื้อ
แม่ก็เชื่อดูชี อันมันเป็น
มันคือบี้บี้ใช่
พ่อมันเป็นสายอันนี้ของ
มันคือบี้ใช่
มันเก็บไปโดนเนาะ
อ่ะหนูลองชี้หนูดูชี้
ห้องยัง แม่นครับ
หนูดูชี้หนู โอ้ยโอ้ยตึงมาหนึ่งเออเบือดมาหนึ่งโอ้โหเบือดเบือดเบือดแม่ยังเบือดแห้งเลยเอาอีกอีกอีกไม่อีกอีก
ยัง
อ๋อเจ้านี่ต้องให้คอยจับเจ้าสูบนี่กับสิย่าน
ไม่ย่าน
สูบเข้าไปเนี่ยค่ะอุ้ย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 
อยากจะ
ไม่ใช่เอาไปซื้อเด็ก
โอ้โหขาถึงพ่อโอ้ยมาเตะกล้องข่อยไม่ใช่เพชร ชลา ไม่พลอยขึ้นแล้วตรง มูแม่สิสูบแล้วมูแม่สิสูบแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อย่าพึ่งตายึดน็อตก่อน
เดี๋ยวยึดน็อตก่อน
น้องพลอยยึดน็อตก่อนมันไม่อยู่นี่ อ๋อพี่พลอยแม่
เอา
เกิดอาการแย่งกันแท้แน่นอนข่อย
กิ้ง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 เหมือน เบิดขึ้นแท้
ชี้หนีไปนี่ไปชี้หัววันนะ
คุณหมอ คะ
บัดนี้เขาจะบอกเด้อ
หนูนอน
มาหันว่าในประกอบ
ไม่ค่อย
มันสูบง่ายอยู่ได้บัดนี้ประกอบแล้วสูบยากเพราะว่า
คอยบอกวางสั้นล่ะ
หล่อมันหน่อย
ไม่จะหลับขึ้นมา
โอ้ยน้องนอนเลยคอยจะหลับ
สร้างนี่ยังว่าสูบก้อนเห็นไหม
ไม่เคยจะหลับ
เข้าไปล่ะเนี่ยสูบเราได้บาท
ไม่มัน
ได้ไหมลูก
นั่น
ไป เราก็ตั้งดูเขาอีก
มันเข้า
ไปแล้วค่อยตั้ง
บัดนี้
ลบ
มันเป็นแบบพกพาไงความหมายมันเลยกดลงยากทีนี้อันนี้
เขาก็ลง
นี่แม่ฟ้ามันนี่แม่
แหลมแหลมเจ้านี่ล่ะแหลมแหลมเจ้านี่ล่ะมันคาขี่รถนี่
มันเลยบ่ล็อกบ่ได้
มังหันได้เหรอดิมังหันเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้อยู่ดิ
เอ้า อันนี้มีเสริมท้ายอีก
บ่อันนี้พ่อเล็กมันแม่นี่แม่
โอ้ใส่ท้ายอีกเอ
แม่น้
ย
เอ้า
หลายอันแถวจะใส่กลัวพอปล่อย
มันสิได้ขี่น้ำกันก่อนเนี่ย
ครอบครัวไม่จะหลับ
ไม่จะหลับ
หมอ คะว่ามาไม่คอยจะหลับ
หมอค่ะ
กระส่ายกระสับ
ลงก่อนได้ไหมคะ
นอนไม่หลับมาหลายค
ลงก่อนได้ไหมืคะ
นน้องเขาก็สามเดือน
พี่บอยพี่บอยเป็นโจรพี่บอยเป็นโจร
คุณหมอ
ไม่ไม่ชัก
คะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระสายหนูพี่พลอยดูเพชรดูนี่กระสายกระสาบ นอนไม่หลับ มาหลายคืนไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนะยาย
โอระปะโตดาปับ โอระปะโตดาปับ คนหนึ่งกับค้าเลย
ไม่หนูลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนทาง สักครู่
อีกสักครู่เหรอ
นี่ได้แล้ว
ได้ยัง
แม่งไปแล้ว
เดี๋ยว
ไม่
ได้นี่คือหมายถึงว่า
ได้แล้วคือเขาซื้อ
หาวิธีเขาซื้อ
เออโอ้ยอย่าไปคาดผมอ๋อ มันไม่ใช่ เนี่ยเอาไปเก็บให้ตาเหล่านี้เลย เนี่ยใช่เลยเอาไปเก็บไว้ที่เดิมค่ะ วันนั้นโดนลงโทษทำยังไงนะ
ตีเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ยอมเก็บไอ้นั่นน่ะ
คือไหววะ
โอ้ย
สบายกันไปว่าบาดับ
ผิดเอ้ยผิด ย่างไปไกลๆให้เพียง
โอ้ย
ใครยิงคุณหมอครับนู้นโมมีคอยกัน
ใครยิง ใครยิงเหรอตัวเอง
อ่าไอ้ว่าได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวก็ได้
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นค่ะ
จุ๊บ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
อืม
มาแม่พร้อมแล้ว แม่เอาแหวนออกแล้วแม่พร้อมแล้ว ครับผม เอียงเอียงเอียงหาองศามา
เจ็บอะไร ไป
เอียงหาองศามาเอียงเอียงตัวนั้นมาตอนที่แม่เห็นมันหันแม่เอียง เอียงเอียงตุกป๊อกเลย
มันติดไงเอียงแล้ว
โนโนโนมันตรงอยู่นะเอียงเอียงเอียงหาเลย
มันก็จะเพิ่งดึงสิ
เอียงหาอย่างเงี้ยเอียงอย่างเงี้ยเอียง
มันก็ติดไงติดตรงนี้ไง
มา สันเอง
ต้องห่วงเรื่องดื่มกู
ฉีดยาให้สันตายไปเถิดหมอ
บอกเขาเฮ็ดให้เสียงวันเฮาหมดเนี่ย
แตกว่าเราบอกกันเดียวกันละ
นี่คือคำขอ
มาซอยกันแล้วกัน
ร้องของคนไทย นี่ไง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 จ้ะแม่จ๋า เอาตัวนี้ ตัวนี้ออกมาอย่างนี้เลยแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋านะได้แล้วนะแม่จ๋า
เรียบร้อยตะกร้าเบี้ยว โอ้
แม้
คนกับเบี้ยวตะกร้ากับเบี้ยวลบลบ
เราจะเคยรักกันเพียงไหน
ได้ใส่ข้างหลังก่อน เอา มาที่ยังไหนเนี่ยอันนี้ของไทย
จังคอยใส่เลยเอาไว้ใส่เลยสิคะ
เนาะ นี่ครับมันยังถอดใส่แหง อยากขี้แห้งคนแล้ว
หนักจ้ะ
หนู
ยายให้สลับกันตัวนี้ต่อแถวกันเป็นละ
ใส่เบาะหลังก่อนกระโปรงจะเลอะ
ไหม
กระโปรงจะเลอะ
แม่ดูซิว่ามัน
ดูชี้ดูชี้ดูชี้
โอ๊ย พลอยต้องเอามาเติมลมก่อน
พ่อจะเอาจะ
เติมลมอีกชั่วโมงหนึ่ง
เอาไปเติมลมกันไปชี้กันเร็ว
หล่อหลังอ่ะใส่
พ่อจะประกอบให้หรอก
สีใส่ยาก
บอใส่บอใช้
พอใส่
บอใส่อยู่นี่
ไปเติมลมก่อนไป มาแม่มา เดี๋ยวพ่อเฮ็ดเอง
มันเป็นแนวภาษาเนาะ มันเป็นแนวใส่กำลัง
ไม่ใช่มาใส่กำลัง
มือยิงนี่ใส่หัวอย่างเดียว
แม่เห็นฟ้าปะล่ะ
เห็นนี่นี่
ยากอีหลี
เขียนแล้วเหรอเย้ใช่แล้วแหละ
เพชร
พอจะรับตาใส่ก็จะ
แม่
ต้องพอละ
เพชร ทำไรจ๊ะ อย่าขอจ้าของเล่น โอ้
เปิดห้องนั้นไว้ไหมล่ะ
ห้องไหน
ห้องเก็บของถ้าห้องเก็บของรื้อออกมาหมดเลยนะ ต้องปิดไว้นะ
อืม อืม บ่ได้บ่ติด
ได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวบ่ติดครับ
จงภูมิใจเถิดโอ้พ่อผู้ใดอีเหลีย
อีก
มาเรียนเยอะ
อีก
นี่แล้วแม่แอมเรียน เป็นไปได้ไหม
พอยังพ่อ ไม่ต้องเอาแข็งมากนะ
ว่า
ตอนเอาออกนี่แหละลมออก เนี่ยแหละนี่แหละเนี่ยออกอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวจะจับเอง
ออกมา
บ่ต้องล็อก สูบไป อย่าพึ่ง โอ้ยหัวจุกมันไปเอียงๆนั่นน่ะ
มันไม่อย่างไรบ้าง
มันมีอยู่เนาะ มันมีอย่างไงที่มีแนวสูบสิเอ้า ดูแม่ขออยู่ขออยู่
จ้ะ พอไปพ่อ เออได้อยู่หรอกเท่านี้ละเท่านี้ละเย้า
ได้สูบมั้ยเนี่ย
มันขับยังไม่ได้อ่ะ
ขับยังไม่ได้เหรอลูก
เอามาตา เติมลมก่อนเร็ว
มาเติมลมค่ะ
ร้อนเป็นหมดสิ
รอเติมแล้วอันนี้ง่ายมาก
กอดอย่างพอดีแล้วกูก็ได้นอนแล้ว
มา เอานั้นมา
รถกูก็ไม่ได้เสร็จ อย่างแค่มองรถล่างไม่กันหรอ
แห้งเลย
ฮะ
เหลี่ยมมาเลยล่ะ
มึงยังคืนจะเป็นแค่หรอ
ล้างรถไว้บ่ได้เสร็จเลยอ่ะ
อืม งานอยู่เนาะกินเลย มาเพิ่งเอาร้านก่อนหน่อย อันนี้คือ อะไร
คือเบี้ยวละงานฮะ
คือกวนให้เนาะ กุญแจจะอยู่ใส่มาที่นี่ จับได้แต่ อยู่ที่เราจับ
ตั้งท่าก็ได้ตัว
เอ้า มันต้องจับเอานะคันมันล็อกเรามันย้ำมาถอดลงมันหมดก่อน
เตรียมหาเอาเตรียมหาเอา
เดี๋ยวเขาอยู่มันเขาอยู่
เด็ก
มันดันมาดูไปก่อน
แม่แจ๊
จ้า
เอาสุดท้ายไปเลย
อะไรนะโอ้ย แม่ยังตรงนะ จ้า
เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะลูกดินน้ำมัน เหรอ
ไปกินค่ะ
เข้าเลยพ่อเอ้ย
ไปกินค่ะ
พ่อ พอยัง
ว้ายว่ะ
ไม่เห็นหลายเดี๋ยวมันจะแตก พย่าน
ไอติมแตก
ยิงว่าเลย วะ ขับรถออกแล้ว
โอ้ย
เปล่าดึงเลยแห้งเลย
ยังเขารอลง
ดีเป๊ะ ดีเป๊ะ อย่างพ่อเลย มา เออต้องมาล้างเงา เป็นล้างหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
โอเค
เตย เตยน้ำแมนตรงหัน
เออสองตัวเลย
เนอะ
ตัวน้อยกับตัวนี้
อืม ตัว
เจ็ดเนี่ยตัวไร
เออ
เสื้อตัวเขา
เห็นอยู่แมนถืออยู่มาหัน
แม่ออกมา
แม่ว่ายุงไม่มีมันมียุงไหมเนี่ย
มันมีอยู่
ไปปิดประตูหน่อย ยุงมาแล้วลูกยุงเข้าบ้าน ยุงไปใส่น้ามันไปเก็บฝุ่นถ้าสลับเม็ดเจ้าเขายุฝุ่น
แม่แตนทิ้งอะไรอ่ะ
น้องเพชรเพชรทำอะไรลูก น้องเพชร เล่นอยู่นั่นแหละ หนูอะไรลูก เล่นอยู่นั่นแหละเล่นได้ลูก อ่ะเล่นไปบ่มีคนเอิ้นหา ไปย่าน โอ้พี่พลอยพี่พลอยถอยถอยถอยอย่าไปใกล้
เดี๋ยวพอชุด
แจกอี
ตัดที่หลี
ฮะ
แจกอีนี่สูใครแบบมันเป็น
นั่นละ
ถูแรงแบบนั้น กูได้ถูไป
ไม่ได้สูบไป
ตาเล่เอาฟูไว้
ทำไมไม่บีบดูก่อนล่ะพ่อ
แย่นนะครับ
ปล่อยลงอีกปล่อยลงบอก
บัว เอาหัวละ มันแต่ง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 
จ้าจ้า เนี่ยอันนี้เอาไปให้สุดเลยเนี่ยมันจะลอกให้นั่นตัวนี้ มาเนี่ยมันหลุดมันเลื่อนแล้วนี่
กุญแจเบอร์12มันน่าจะมีนะ
สลับทางมันหรือเปล่าแต่ก่อนไม่ลื่นเลย
ปาดซ้ายปาดแขน
เนี่ยมันไม่ลื่นนะแต่ก่อนนี่พ่อ มันสลับทางมันหรือเปล่าไหนดูสิ
ไหน
ตรงเนี้ย มันหันล้านกับมือแล้วนี่
ทางเรียบๆมันบ่แม่น
ทางไหนเรียบไหนดูดิ โอ้ยจะมาเห็ดน้ำถอมันเห็ดน้ำมันไม่ได้เห็ดหยัง โอ้ย เห็ดหยังกับเห็ดหยัง อ้าว
มันไม่เห็น
เอาหนูเข้าไปทำไมอย่าเข้าใส่หูนะ
หาหนู
ไม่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 ต้องไปใช้คัตเตอร์บัตรหนูจะมาใช้อันนี้ไม่ได้
เอาพี่จ๋าพี่มาวิน
ไหน
พี่จ๊อบ
ไงตุ๊กมาแล้วป่ะ
พี่จ๊อบ
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เดี๋ยวรถไม่เอานะ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มาวิน
เขาเห็นเราเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มาวิน
พี่หาไปไหน
ไม่รู้ ไปทางนี้มาทางนี้
พี่มาแล้ว
เอ๊ะ
อุ้ยพี่ขอผู้หญิงใจมาแล้วอ่ะ
โอ้ อ๋อผู้หญิงผู้ชายมาแล้วอ่ะ
มานี่ก่อน
เออ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาที่มันเลยค่ะมาเข้ามาเลยค่ะ
เออ เขาเรียกให้เข้ามาที่บ้านเลยค่ะ มาเล่นกับน้องไหม มาเล่นกับน้องได้นะคะ
ได้เลย
พี่มาเล่นด้วย
เรียกพี่สิลูก
พี่
ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนเนี่ยให้พี่เข้ามา
พี่เข้ามาแล้ว
พี่ชื่ออะไรคะถามด้วยนะ
พี่ชื่ออะไรคะ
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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไรคะ
อ่า โอ้ยดูดู
เฮ้ยพี่ผู้หญิงไม่ทักเลยนะ
พี่ชื่ออะไรคะ
เออ อืม
พี่ชื่ออะไรคะ
ยายกำลังไลฟ์สด
พี่ชื่ออะไร
นี่ไงพี่อะไรนะคะ
แม่คะแต่แม่
พี่มิลาน
พี่ชื่ออะไร
อ่า